สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก รายงานโดยนางสาวสุภาวดี เรืองรัศมี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ข่าวประชาสัมพันธ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ รับคำร้องลูกจ้าง สิบเอ็ด เรื่อง สิบสอง คน จำนวนเงิน สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ช่วยเหลือลูกจ้าง สอง รายได้รับสิทธิประโยชน์ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน สาม คำสั่ง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท ดำเนินคดีชั้นพนักงานสอบสวนจำนวน หนึ่ง คดี และดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับจำนวน หนึ่ง คดี วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม นางสาววัชรี เสมคำ ผอ.สรพ หก พร้อมด้วยนางพรพรรณ เหมือนแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกิจกรรมคิกออฟมาตรฐานแรงงานไทยในงานขนส่ง ณ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์ กรุงเทพ โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน และนางโสภา เกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นผู้กล่าวรายงาน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ รวมถึงปลูกจิตสำนึกให้ผู้ประกอบการและลูกจ้างมีวินัยในการขับขี่ เพื่อมุ่งสู่การลดอุบัติเหตุในงานขนส่ง วันอังคารที่ สามสิบ มกราคม นางสาววัชรี เสมคำ ผอ.สรพ หก มอบหมายให้นางพรพรรณ เหมือนแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การประเมินความเสี่ยงต่อการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรม เอส รัชดา เลเซอร์ โฮเทล กรุงเทพ โดยมีนางโสภา เกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน การจัดประชุมในครั้งนี้เพื่อวิเคราะห์ประเด็นความเสี่ยงการทุจริตและประพฤติมิชอบจากการดำเนินงานของกรม เพื่อกำหนดแนวทางการป้องกันและควบคุมเพื่อการบริหารจัดการความเสี่ยงดังกล่าว วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม นางสาววัชรี เสมคำ ผอ.สรพ หก พร้อมด้วยนายจตุพร แก้วศรี และนางสาวสุปวี เชื้อขำดี ร่วมกับกองความปลอดภัยแรงงานและการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย เข้าร่วมประชุมด้านความปลอดภัยประจำเดือนครั้งที่ ยี่สิบ ณ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ เพื่อกำหนดแนวทางและร่วมวางแผนการดำเนินงานในการปฏิบัติตามกฎหมายและการป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงาน วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ นางสาววัชรี เสมคำ ผอ.สรพ หก มอบห หมายให้นางสาวสุปวีณ์ เชื้อขำดี และนายพีรพล เฮงเจริญสุวรรณ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมรับฟังชี้แจงกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเจ้าหน้าที่ผ่านระบบออนไลน์ ในวันเดียวกันนั้น นางสาววัชรี เสมคำ ผอ.สรพ หก พร้อมด้วยนายศรายุทธ ลีลาปิยวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน สำนักตรวจและประเมินผล ผู้แทนอาสาสมัครแรงงานกรุงเทพ และเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงอาสาสมัคร เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานและการรายงานผลการปฏิบัติงานของอาสาสมัครแรงงานกรุงเทพมหานครครั้งที่ ห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก โดยมีนายกิตภัทร พุทธกุล ผอ.สำนักตรวจและประเมินผลเป็นประธาน ในสัปดาห์นี้ สรพ หก สร้างการรับรู้จำนวน สอง เรื่อง หนึ่ง ผลการเลิกจ้างกับค่าจ้างในวันหยุดพักร้อน สอง นายจ้างเลิกจ้างไปแล้ว ลูกจ้างไม่ต้องลาออกอีก ผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ สร้างการรับรู้จำนวน สิบเอ็ด เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวนทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน สามารถติดต่อเราได้ที่ กสล คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน